สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ถูกหวย 30 ล้าน ก็ไม่ทันแล้ว เสี่ยปาน 30 ล้าน เผยความลับ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีเสี่ยปาน 30 ล้าน หรือนายยงยุทธ แก้วสวนจิก อายุ 45 ปี หนุ่มอำเภอหนองหานดวงเฮง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวด 16 กันยายน 2558 หมายเลข 473148 จำนวน 5 ใบ เป็นเศรษฐีทันที 30 ล้าน เมื่อ 6 ปีที่แล้ว ล่าสุดพบเสี่ยปานทำงานอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว ของพี่สาวที่บ้านหนองบ่อ ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี แต่สุขภาพย่ำแย่ และพี่ชายมาเสียชีวิตกระทันหัน เสี่ยปานจึงขายรถไถ รถเกี่ยวข้าว และประกาศขายบ้าน ในที่ดินที่เคยซื้อเอาไว้หลังถูกหวยพื้นที่ 10 ไร่ เพื่อเอาเงินสดไปต่อยอดทำบ้านให้เช่าที่บ้านเดียม ตำบลเชียงแหว อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ให้แก่ลูกชาย ล่าสุดเมื่อเวลา 17:30 น.เสี่ยปาน 30 ล้าน ได้ติดต่อมายังนักข่าวแจ้งว่า อยากให้พี่เขียนข่าวไปเลยว่า นอกจากผมป่วยเป็นโรคหัวใจแล้ว ผมยังป่วยเป็นมะเร็งทวารหนักระยะสุดท้ายด้วย โดยผมเป็นมะเร็งก่อนจะถูกหวย 30 ล้าน แล้วช่วงตอนนั้นไม่มีเงินรักษา พอดีมีเงินถูก 30 ล้าน ก็รักษาไม่ทัน เพราะปรากฏว่ามะเร็งได้ลามแล้ว แม้สังคมจะด่าจะนินทาผมอย่างไรก็ตาม จากนี้ผมยังคงมีชีวิตเหลืออยู่ตามที่หมอบอก ผมเลยละทิ้งทุกอย่าง และรักษาตัวตามสภาพ ทำงานช่วยพี่สาวขายก๋วยเตี๋ยวตามสภาพ ส่วนเรื่องที่จะขายบ้านนั้น ก็จะเก็บเงินสดไว้ให้ลูกชาย คือน้องเกาลัด เพราะอย่างไรเขาคงไม่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่แล้ว เงินที่ได้ก็จะแบ่งให้ลูกชาย รวมทั้งพี่น้องที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันทุกคน เรื่องป่วยมะเร็ง ผมป่วยมานานแล้ว อยากให้ทุกคนที่ดูข่าวโปรดเห็นใจผมด้วย บางคนไม่เข้าใจยังซ้ำเติมผมอีก อยากบอกว่าผมรักลูก เมื่อป่วยแล้วก็ทำใจ หากมีชีวิตอยู่ได้ก็อยากเห็นเขาโตอย่างมีคุณภาพ ใช้ชีวิตพ่อลูกให้ยาวนานที่สุด อย่างไรทีมงานขอเป็นกำลังใจให้เสี่ยปานด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ